ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชาวราศีเมถุนมีใครบางคนย่องเบา หาโอกาสเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ขโมยของหลบหลีก โชคชะตาของท่านควรที่จะต้องระแวดระวังงานก๊อปปี้ ทำอะไรแล้วมีคนเลียนแบบ คอยจับจังหวะ เอาของท่านไป ครับจังหวะเป็นของท่าน แต่ท่านทันรู้ตัว อาจจะสายไปหรือเปล่าแต่ท่านก็ควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมาก โชคชะตาของชาวราศีเมถุนบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น อย่าให้ใครรู้ตัว โชคชะตาของท่านจะแช่มชื่นมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตารวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดแจงตามแบบแผนประเพณี มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า หลบหลีกซ่อนเร้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย รื่นเริงสังสรรค์นี่เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดแจงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผัน โชคชะตาจะมีใครบางคนเข้ามาในครอบครัวนำพาซึ่งเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาสู่ครอบครัวของท่าน ลูกหลานจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านสุขสม โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเอาไว้ให้ดี ใครบางคนเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกจำแย่ รู้สึกอึดอัดกับทุกสิ่งทุกอย่างเบื่อหน่าย ครับปกปิดซ่อนเร้นมีดดาบล้อมรอบอึดอัดปิดหูปิดตา นำพาซึ่งถ้วยทองครับเอาเงินมาล่อ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงตามแบบแผน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายและเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย มีดดาบปักตรงกลางใจเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแสงสว่างบังเกิดม้าพยอง นะครับม้าพยองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ม้าพยองกล้าได้กล้าเสียปราบศัตรูหมู่มาร มุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงช่วงชะตาเป็นช่วงเวลาแห่งการตึงเครียด ถามว่าการตึงเครียดนั้นดีหรือไม่ต้องดีสิครับเพราะว่าท่านจะได้ปรับปรุงปราบศัตรูหมู่มารคนที่ย่องเบาจะขโมยของของท่านไป การยื้อแย่งต่อสู้ของชาวราศีเมถุนจะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จะเกิดอำนาจบารมีวาสนาและเกิดความเล่าร้อนร้อนแรงอำนาจบารมี คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะแพ้ภัย ปัญหาต่างๆจะต้องชิงไหวชิงพริบหลบหลีกซ่อนเร้น การเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดจะเป็นไปได้ด้วยดีอึดอัดกับปัญหาต่างๆ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอจนท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะได้ปรับปรุงเจอผู้คนเยอะแยะมากมายต้องอดทนอดกลั้น เอาไว้ให้ดี ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า โชคชะตาหลบหลีกซ่อนเร้นจัดแจงตามแบบแผน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตัวท่านอยู่ โชคชะตาไม่มีสิทธิ์เลือกมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับ ค่อยๆใจเย็น ปกปิดซ่อนเร้น ปัญหาต่างๆเจอเข้ามารุมเร้าฟ้าผ่าลงมาตรงกลางบ้าน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้ามาแต่โชคชะตาของท่านยังคอยความคล่องตัวใครจะล้มท่านไม่ใช่ง่าย ท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในกลางปี โชคชะตาอาจจะนอนไม่หลับรู้สึกกระวนกระวาย กระสับกระส่ายครับปัญหาตึงเครียดเข้ามา ท่านจะทำอย่างไรให้ท่านยืนหยัดต่อสู้ยืนหยัด ก็คือว่าไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น ยืนหยัดอย่างเดียว นะครับช่วยตัวเองนี่แหละครับ ปัญหาต่างๆมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ แสงสว่างจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ศัตรูหมู่มารเริ่มที่จะแพ้พ่ายท่านจะได้ ปราบศัตรูหมู่มาร ครับใครบางคนมาทำดีกับท่านก็ต้องระวังให้ดีนะครับคนทำดี ตบหัวแล้วลูบหลังต้องดูให้ออกนะครับ อย่าไล่คนดีออกไป นะครับแต่จริงๆแล้ว ปีศาจหมู่มารมันแฝงอยู่ในจิตใจ ครับสังเกตให้ดี เรื่องราวต่างๆมองเหมือนดีแต่ว่าไม่ใช่ มองเหมือนใครมากลั่นแกล้งคนที่ท่านรักแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่คนที่ท่านรักอาจจะไปกลั่นแกล้งคนอื่น โชคชะตาจะได้ปรับปรุงแก้ไขลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ท้ายปีโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ผู้คนเยอะแยะมากมายจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักตรงกลางใจอึดอัดกังวลกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภ ครับวงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้น เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกระวนกระวายนะครับอึดอัด ครับไม่มีความสุข นะครับถ้าเจอแบบนี้จะให้ทำยังไงล่ะ นะครับชาวราศีเมถุนอดทนอดกลั้นให้มากที่สุดแล้วกัน ครับใจของท่านต้องเด็ด ครับอย่ามาโลเล อย่ามาเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา เพราะว่าโชคชะตาของท่านต้องดูแลคนเยอะแยะมากมายตกตำแหน่งครอบครัว ครับผม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะว่าท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตมองเห็นโอกาส มีใครบางคนจะเข้ามาบอกรัก เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองดาบสองไขว้เกิดขึ้น แสงสว่างได้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว ครับศัตรูหมู่มารเริ่มแพ้พ่ายชิงไหวชิงพริบในท้ายปี ท่านจะได้เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยต่อจากนี้ไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังเข้ามาสู่ตัวท่าน ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป